สวัสดีค่ะ ช่วงข้อมูลสุขภาพมาแล้ว ห้า เครื่องดื่มดีต่อสุขภาพผู้หญิงโดยเฉพาะแนะนำให้มีติดบ้าน ห้า เครื่องดื่มดีต่อสุขภาพผู้หญิง หนึ่ง นม เป็นเครื่องดื่มที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงเนื่องจากองค์ประกอบของมัน ซึ่งประกอบด้วยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันในปริมาณเล็กน้อย อย่างไรก็ตามร่างกายจะดูดซึมสารอาหารเหล่านี้อย่างช้าๆ ทำให้คุณรู้สึกอิ่มนานขึ้นหลังจากดื่มนม นมยังช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ทำให้คุณมีโอกาสน้อยลงที่จะเกิดความอยากอาหาร นอกจากนี้คุณทราบดีว่านมเป็นแหล่งแคลเซียมและวิตามินดีที่ยอดเยี่ยม ซึ่งจำเป็นต่อสุขภาพของผู้หญิงหลังอายุ สามสิบ ปี วิตามินดีมีความจำเป็นต่อการดูดซึมแคลเซียมอย่างเหมาะสม และยังช่วยให้ร่างกายของคุณไม่สะสมไขมันแคลเซียมช่วยให้เซลล์ในร่างกายเผาผลาญไขมัน ซึ่งจะช่วยให้คุณรักษาน้ำหนักหรือลดน้ำหนักได้ สอง ชาเขียว มีสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติฟลาโวนอยด์และโพลีฟีนอล ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์ของคุณจากสารก่อมะเร็งหรือสารประกอบที่ก่อให้เกิดมะเร็ง นอกจากนี้ยังช่วยยับยั้งการก่อตัวของเนื้องอกโดยการล้างพิษอนุมูลอิสระในร่างกาย สารต้านอนุมูลอิสระในชาเขียวยังช่วยให้ร่างกายของคุณสามารถปกป้องหัวใจจากโรคหัวใจได้อีกด้วย นอกจากนี้ชาเขียวยังช่วยเสริมสร้างฟันด้วยฟลูออไรด์และบำรุงกระดูกด้วยฟลาโวนอยด์ ด้วยเหตุนี้การดื่มชาเขียวที่มีคุณค่าทางโภชนาการจึงช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิง สาม ช็อกโกแลต ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบแท่งหรือเครื่องดื่มล้วนแต่เย้ายวนใจ ช็อกโกแลตได้รับการยอมรับว่าเป็นตัวช่วยปรับอารมณ์ให้ดีขึ้น เนื่องจากมันช่วยกระตุ้นการผลิตเซโรโทนินในร่างกาย เซโรโทนินเป็นสารสื่อประสาทที่ควบคุมอารมณ์ ผู้ที่มีระดับเซโรโทนินต่ำมักมีแนวโน้มที่จะวิตกกังวลและเศร้าหมอง ช็อกโกแลตร้อนเป็นเครื่องดื่มที่ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยหลังออกกำลังกายทั้งสำหรับผู้ชายและผู้หญิง โกโก้ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในช็อกโกแลต อุดมไปด้วยโพลีฟีนอลและสารต้านอนุมูลอิสระจากพืชซึ่งช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายของคุณจากภาวะเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน ซึ่งจะช่วยลด เอช ดี แอล สี่ น้ำแครนเบอรี่จากการศึกษาพบว่าน้ำแครนเบอรี่มีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งช่วยให้ผู้หญิงหลีกเลี่ยงการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะและโรคปริทันได้ผู้เชี่ยวชาญบางคนกล่าวว่า น้ำแครนเบอรี่มีส่วนประกอบที่เรียกว่า non-dialyzable material ซึ่งป้องกันไม่ให้เหงือกติดเชื้อแบคทีเรียเมื่อดื่มน้ำแครนเบอรี่ ควรจำกัดปริมาณการดื่มให้อยู่ระหว่าง แปดถึงหก ออนซ์ต่อวัน ห้า ชาสะระแหน่ ชาสะระแหน่เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องสรรพคุณในการบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อย ชาสะระแหน่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของอาหารทั่วระบบย่อยอาหารชามีประโยชน์หลายประการในแต่ละประเภทโดยมีสะระแหน่และชาเขียวเป็นสองตัวอย่าง สะระแหน่ช่วยบรรเทาอาการกล้ามเนื้อกระตุกและต่อสู้กับความเจ็บปวดตะคริวและความฝืดตึง นอกจากนี้ยังสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนและตะคริวในผู้หญิงได้อีกด้วย สาวๆไปหาเครื่องดื่มที่เราแนะนำมาติดบ้านไว้นะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ